หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะคะ กิจกรรมบางกิจกรรมก็กลับมาดำเนินการต่อค่ะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมการแข่งขันเซปักตะกร้อนะคะ ปอเยาะครับครั้งที่ 1 ค่ะ เพื่อการกุศลทางนี้ก็เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของคนในพื้นที่ค่ะ ที่สนามมัสยิดดารุสนาอิมค่ะ บ้านปอเยาะนอกนะคะ หมู่ที่ 4 ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลำใหม่ เป็นประธานในพิธีการแข่งขันเซปักตะกร้อปอเยาะคัพครั้งที่ 1 2565 ค่ะ โดยมีนายพิทยารัตนพันธ์ ผู้อำนวยการฝ่ายอาคารสถานที่และยานพาหนะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.นะคะ ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และนักแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อในพื้นที่ค่ะ และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ โดยการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันรวมกว่า 60 ทีม ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดสำหรับการแข่งขันดังกล่าวนี้นะคะ ได้แบ่งออกเป็น 2 รุ่นค่ะ รุ่นประชาชนชายและรุ่นอาวุโสชาย โดยทีมที่ชนะการแข่งขันนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมรางวัลเกียรติยศจากผู้อำนวยการฝ่ายอาคารสถานที่และยานพาหนะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ที่จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นค่ะ ก็เป็นความร่วมมือของคนในพื้นที่นะคะ ต้องการให้ทุกคนค่ะมีส่วนร่วมในการแข่งขัน โดยใช้กีฬาค่ะเป็นสื่อความสัมพันธ์อันดีต่อกันค่ะ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคีค่ะ อีกทั้งประชาชนในพื้นที่ก็ได้แสดงออกนะคะ โดยการแสดงถึงความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็มีพี่น้องประชาชนค่ะ ได้ออกร้านขายอาหารนะคะ และรายได้จากการจำหน่ายหางบัตรในครั้งนี้จากการเข้าชมกีฬานะคะ ก็จะนำไปสมทบทุนค่ะ ให้กับมัสยิดดารุณาอิมปอยะนอกต่อไปค่ะ